โจโจเดินเข้าไปตรงหน้าของเธอพลางยื่นมืออ้วนๆของเธอไปจับชีพจรของหญิงชราหลังจากนั้นไม่นานหนูน้อยก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น โรคอัมพาต เธอหยิบขวดลายครามออกมาจากกระเป๋าก่อนจะยื่นให้หนีหนีพลางพูดขึ้นว่าหนูให้พี่หนีหนีนี่คือยารักษาโรคอัมพาตให้กินวันละหนึ่งเม็ดนะ ขณะที่พูดโจโจก็ยังหยิบกระเป๋าใส่เข็มออกมาก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนเตียง เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้แล้วหนีหนีก็ตกตะลึงไปเล็กน้อยโจโจเธอจะทำอะไร รักษาโรคไงหนูจะฝังเข็มให้คุณย่าสักหน่อย ฝังเข็ม หนีหนีตกใจมาก และความคิดเห็นของชาวเน็ตบนหน้าจอต่างก็ตกใจเช่นกัน เฮ้นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะน่ากลัวเกินไปแล้ว หญิงชราน่าสงสารมากๆไปก่อกรรมอะไรมาเนี่ยอุตส่าห์รับพวกเขาเข้ามาพักอาศัยแต่ยังต้องมาถูกเข็มแทงอีกหากเป็นอะไรขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบกันล่ะทีนี้ อืมแม้ว่าฉันเป็นแฟนคลับรุ่นแม่ของโจโจแต่ว่าลูกเอ้ยเรื่องแบบนี้อย่าประมาทเลยดีกว่า ยังจะมีคนดูเด็กอวดดีแบบนี้อยู่อีกหรือฉันเริ่มจะโมโหแล้วนะ นี้นี่ตกใจกับเหตุการณ์นี้มากก่อนเธอจะตั้งสติกลับได้และรีบจับมือของโจโจเอาไว้ทันทีใบหน้าของเด็กหญิงดูซีดเผือดพลางพูดขึ้นว่าโจโจอย่าเลย เธอยังเด็กมากๆจะรู้เรื่องวิชาแพทย์ได้อย่างไร โจโจกระพริบตาหนูน้อยดูออกว่าเธอไม่วางใจจึงพูดออกไปอย่างจริงจังว่าพี่หนีหนีหนูรู้วิชาแพทย์จริงๆหนูเรียนมาจากอาจารย์ หนีหนียังคงลังเลเล็กน้อยเธอไม่กล้าให้โจโจลงมือจริง ฮ่าฮ่า ด้วยเข็มที่ยาวขนาดนั้นแค่ดูก็รู้สึกตกใจแล้ว ตอนนั้นเองหลินหวานก็เดินเข้ามาพลางพูดอย่างตื่นตระหนกว่าโจโจเธอรีบวางเข็มลงเดี๋ยวนี้นะนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นได้ห้ามเอาเข็มไปแทงคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้ กล่าวอีกในหนึ่งคือการกระทำทั้งหมดของโจโจนั้นก็แค่เป็นการเล่นของเด็กๆเมื่อเห็นเช่นนั้นเหล่าชาวเน็ตก็เริ่มด่าโจโจทันที โจโจฟังความหมายเธอออกแล้วหนูน้อยจึงย่นหน้าอย่างไม่พอใจหนูไม่ได้เล่นหนูทำเป็นจริงๆหลินหวานไม่เชื่ออย่างแน่นอนเธอรีบเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนจะพูดกล่อมหนูน้อยไม่ดื้อนะเดี๋ยวป้าจะพาออกไปเล่นอย่างอื่นแทน ขณะที่พูดนั้นเธอก็จับมือของโจโจและกำลังจะพาหนูน้อยออกไปโดยเธอแสร้งทำเป็นผู้หญิงที่แสนดีเพื่อสร้างภาพให้ทุกคนเข้าข้างเธอ โจโจขมวดคิ้วพลางมองไปที่เธอก่อนที่จะสะบัดแขนแล้วหลบไปอีกฝั่งของเตียง หลินหวานตกตะลึงไปครู่หนึ่งทำไมหนูน้อยตัวอ้วนคนนี้ถึงกระฉับกระเฉงขนาดนี้ ทว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เดิมทีเธอแค่อยากหาที่พักอาศัยเท่านั้นดันแต่ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวจากด้านในและยังบอกว่าจะฝังเข็มหรืออะไรสักอย่างเธอจึงเดินเข้ามาดู และแล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่อเข้ามาเธอก็เห็นหนูตัวอ้วนน่าเกลียดกำลังจะใช้เข็มแทงคน หนูน้อยหาเรื่องใส่ตัวเองแท้ ฮ่าฮ่า ที่จริงเธออยากให้โจโจลงมือทันทีเสียซ้ำหากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นเธออยากรู้นักว่าพวกเขาจะรับมืออย่างไร เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็กลั้นหัวเราะเอาไว้ก่อนจะพูดอย่างเสแสร้งว่าไม่ดื้อนะลูกเชื่อป้าเถอะ ขณะที่พูดนั้นเธอก็แซงมองไปยังคนอื่นๆที่อยู่ด้านนอกอย่างกระวนกระวายเสี่ยหลานฉินเยี่ยนพวกคุณช่วยดูแลโจโจหน่อยสิ ฉินเยี่ยนมองเธออย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเธอจะมาทำให้คนอื่นเบนความสนใจมาที่เขาทำไมกัน แต่เสี่ยวหลานกลับเห็นถึงการกระทำของเธอและพูดขึ้นว่าแต่มือของคุณกดไปที่ตัวของคุณย่าอยู่นะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินหวานก็ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะรีบปล่อยมือออกและถอยหลังไปหลายก้าวขอโทษฉันขอโทษ ทันใดนั้นหญิงชราที่นอนอยู่บนเตียงก็ตัวสั่นขึ้นมาโจโจที่เห็นเช่นนั้นสีหน้าของหนูน้อยก็เปลี่ยนไปทันทีโดยที่เธอไม่ได้พูดอะไรเข็มก็ได้ถูกฝังลงไปบนจุดลมปราณหลายจุดแล้ว เมื่อเห็นเช่นนั้นหลินหวานก็แอบยกยิ้มที่มุมปากทันที สำเร็จเธอรอให้โจโจลงมืออยู่นานแล้ว